เศษ นี่ไง
ว้าวว้าวว้าว
เมืองไทยมีที่ไหน
สวัสดี เจ้าลิงโมโมเสส นี่นกแก้ว แก้วจ๊ะ แก้วจ๊ะ นี่ นี่นะคะเพื่อนๆมาที่สวนสัตว์ เขาสนนะคะ จังหวัดราชบุรี นี่ค่ะ อันนี้เป็นนกเงือก เขาบอกระวังนกจิก นี่ก็จะมีตู้ปันน้ำใจด้วยนะคะ ใครจะปันน้ำใจให้สัตว์ป่าก็สามารถหยอดตู้ได้
ตัวเม่นไง
สวัสดีจ้า
เม่นกับหนูไอ้นี่ไง
นี่เรามาดู
มันนอนแล้วอ่ะ
นี่เหรอเม่นแคะเหรอ
นู่นเม่นแคะไก่หนูอะไรอะที่ทางภาคเหนือ
อันนี้หนูอะไรนะ
สวัสดีทุกคนก่อน
แพรีดอกไหม
ตัวใหญ่อะอ้นอ้นตัวอ้น
สวัสดีแล้วสวัสดีแล้ว
ตัวอ้นเหรอ
มามีไปกันต่อ
<laughs> ทำไมต้องทำตา <laughs> นี่ธรรมชาติมากเห็นไหมคะบรรยากาศเพื่อน
มีหมูด้วย
ไม่ใช่แล้วนี่ไม่ใช่นั่นหมูเกตแล้วไม่ใช่
เจ๊ทำเสียงหมู
อันนี้อะไรอ่ะชะมดแผงหางปล้อง
เจ๊ทำเสียงหมูได้ไหมมี
อะไร
ฮะ
ที่ไหนเอ่ยสงสัยหลบอยู่ นี่นะคะตามมาเลย อันนี้พังพร
ให้ทางเข้าซุ้ม
นั่นไงวิ่งอยู่เพื่อน พังพรธรรมดา
ทางเข้าซุ้ม
ตัวนี้อยู่ตรงนี้นี่อีกตัว
ทางเข้าซุ้ม
ซุ้มอะไรครับ
ซุ้มมอยนะ
ไม่ใช่ ซุ้มไปเจองู นี่ไง พังพรอีกตัวหนึ่ง พังพรวิ่งไปแล้ว
เฮ้ยงูเหลือมนี่
งูเหลือมใช่ไง
งู เอา มีเมเกเยอะ
อุ้ยตัวเล็กอ่ะ
เอามีเมื่อกี้เกเยอะเยอะบอกว่า
เห็นไหมคะเพื่อนๆเห็นไหม อุ้ย
งูเหลือม อุ้ย
เขาเอาแต่คอขึ้นมาแต่ตัวเขาอยู่ข้างล่างอ่ะ
ตัวมันอยู่ในหญ้ามันตัวใหญ่แน่ตัวมันอยู่ในหญ้า
อุ้ย
อุ้ยอาบน้ำ
ฮะ ลงไปอยู่ใน โอ่งเลยเหรอ
ไม่ใช่หรอก
อันนี้อยู่ในโอ่งเลยอ่ะเพื่อนเห็นไหมใช่ป่ะ
นอนอยู่ในโอ่ง วัดเด้
ใช่อยู่ในโอ่ง
วัด
เบาๆแล้วก็
ใช่ทำไมเขาไปอยู่ในโอ่งอ่ะเขาร้อนเหรอ
ไม่มี เมื่อกี้ เมื่อกี้
ไม่เคยเห็นนะงูไปอยู่ในโอ่ง
เมื่อกี้
แช่น้ำเลยอ่ะ
ไม่มีเมื่อกี้แกเห็นป้ายมันเขียนว่า งูเหลือมใช่ไหมแต่แกไป พูดว่างูเหลือมแบบหอยอเอืองอเหลือนอะ
เหลือมลูกไม่ใช่เหลือม นี่นะคะเพื่อนจะเป็นกรง นี่จะเป็นงูหมดเลยในกรงนี้
ไม่ใช่มีสองตัวไอ้นี่มันคาบมัน
กรงนี้ไม่เห็นเลย
มีตัวเดียว เนี่ยตัวเดียว ตัวใหญ่อ่ะเฮ้ยมีมันเลื้อยอยู่
กรงนี้มีไหม
มันเลื้อยอยู่
อันนี้มีแต่
มันเลื้อยอยู่มันมีดูดิมันเลื้อย
คราบงูอ่ะ
มันเลื้อย มันเลื้อย
ไหน
มันเลื้อยอยู่เนี่ย
อ๋อเขาตื่นแล้ว
ไง
บางทีเรามาช่วงเวลาเขายังไม่ตื่นอันนี้พอดีเขาตื่นพอดีเลย
แต่ทุกคนโทษนะคะ ป๊าป๊าไปไหน
อันนี้เป็นน้องเต่า พี่เก๋ก็จะเข้ามาหน้าจอเต็มเลย เต่าว่ายน้ำอยู่ เต่าไหมครับเต่าแถมกระดูกกับไม้เสียบเต่าเอ้ยไม่ใช่ นั่นมันไก่ไหมครับไก่คนละเพลงอะ
นี่ความอันตรายระดับสอง
นู่น นี่เต่ากำลังเดินอยู่เลยเพื่อนๆเห็นไหมน่ะ เดินผุบโผล่ผุบโผล่อยู่นั่นน่ะ ตุ้มเตียมตวมเตียมเดี๋ยวพี่เกร้องเพลงเต่าดิร้องหน่อยนะตุ้มเตียมตุ้มเตียม
ใช่ ตัว ความอันตรายระดับสาม
อะไรน้องก้าวทำอะไร
จระเข
ดูน้องก้าวดิ
้
น้องก้าวทำอะไร
จระเข้
น้องก้าวเต้นอะ
จระเข้
ไม่มีความกลัวจระเข้เลยค่ะ
นะเอามาเดี๋ยวถ่ายให้นะ
เต้นเฉยเลยครับ
ดูดิ
อุ้ยอ้าปาก นู่นอ้าปากเลย
ห้ามให้อาหารจระเข้
เพราะว่าเราจะไปเป็นอาหารให้จระเข้เองใช่ไหม
ใช่
เราก็เลยไม่ต้องให้อาหารจระเข้ค่ะเพื่อนๆนี่
ไป แม่งคุยคุยคุย
เม่นแคระ คงไม่แคระแล้วมั้งเกสตัวใหญ่ขนาดนี้
วับอะวับนะ
นี่หรอคาปิบาร่า
มันจะวับนะฮะ
ใช่เหรอ โอ้โห
ไปเอาไปถ่ายต่อกัน
ส่วนกรงนี้เป็นกระต่าย พี่เกทำอะไร เนี่ยกระต่ายน้อย กระโดดใหญ่เลยหยงเหยงหยงเหยง เต็มเลย กระต่ายขาวก็ม
โอ้กระต่ายน้อีย สวัสดี
นี่โผล่หน้าออกมาแล้ว นาคน้อย สวัสดี หลับสบายดีไหม
มันอยู่นี่ มี
อุ้ย ตัวนึงอยู่นี่ป่ะ
มาดูดิมันอยู่ตรงนี้สองตัวมันนอนอยู่ข้างในบ้าน
ไหน
มันหนาวมันสั่นมันสั่นเมื่อกี้มันสั่น
มันอยู่ในบ้านเหรอ
ซูมซูม
โอ้โหหาซูมยังมองไม่เห็นเลยอ่ะมืดมาก มีพญากระรอกดำ นกเงือกนกเงือก โอ้โหเพื่อน
มันอยู่คนเดียวมันไม่ความปีอ่ะ
สงสัยต้องซื้อให้มันปลูกผมหน่อยนะ
มันอยู่คน
มันไม่มีผมเลย โหเดินเร็วแท้ เฮ้ยมีกระรอกด้วย
หวัดดีกระโด หวัดดีอีกัวนะ แล้วส่วนอันนั้นคือธรรมชาติ
อ๋อ อ๋อ
คือไอ้ที่คือไอ้ที่ตีเมื่อกี้ไม่มีไอ้
อุ้ย
นั่นอะ
อีกัวน่าอันนี้คืออีน่ากลัวใช่ไหม
มันเอ้ยกูจะเตะให้หมดเลยกับ สด มันอยู่นี่อยู่นี่ มันอยู่นี่มันอยู่นี่
สวัสดีจิงจอก
นี่มันอยู่นี่มันอยู่นี่
กระจงควาย
กระจงควายอุ้ย
มีอยู่ตรงนี้ก็มีในนั้น
เขาเรียกว่ากระจงควาย
ในนั้นก็มี
<laughs> มันแอบอยู่
กับกระจงหู
นั่นไง
มันแอบอยู่
แอบทำง่ายๆหยอกนะ
นี่ แกหลบอยู่นี่เอง
นี่ตัวอะไร
แต่มากเลยค่ะเพื่อนๆนี่
ฉันกำลังนอนอยู่
เสือ
ฉันจะขู่ให้
เสือ
วัดดี
<laughs>
เสือ
เสือ
วัดดี
เมื่อกี้มันเป็นแมวเลย
อันนี้มันเสือมาจากไอ้เมืองกาญนะพวกเนี้ย
ใช่เหรอ
ใช่
มันไม่มีฟ้าผ่าหรือว่ามันขู่มี
เสียงฟ้า
ตรงเนี้ย
เมื่อกี้ว่ามันขู่
เหมือนแมวเนาะเหมือนแมว <laughs> เหมือนจะเหมือนแมว แต่ตัวใหญ่จังเลย
พูดเอาใบแดงมาขอบมาขอบไปเลย
ตื่นแล้ว
ให้มันอาบน้ำแค่นี้กินไหม
นี่คือชะนี
ก็จะให้เจนี่กินนะ อุ้ย ปลาทอน
มีด้วยเหรอปลาทอง
ปลาครับออกปลาครับ
ปะครับ
ปลาคาร์ฟ
ไหน
มันเรียบร้อยที่สุดเลยนะปลาคาร์ฟ
ครับ
ก้าว
ทำไมก้าวไม่ใส่ไปในท่อลูกไว้ตรงนี้มันจะอยู่ตามหินนี่มันไม่ลงไปถึงน้ำ
หย่อนใส่ท่อลูกไม่งั้นมันกินไม่ได้
นี่อันนี้ก็ได้หนูมาหย่อนนี้ก็ได้ มันจะได้ลงไปในน้ำ
โยนหมดเลยทีเดียวเหรอ
ไปไว้นี่มันก็ลงไปเกาะอยู่ตรงหินนั่นน่ะมันไม่ลงไป
เห็นไหมนั่นน่ะ
ปลาไม่ได้กิน
เกาะอยู่บนต้นหิน
โอ้ยชะนี ชะนีร้องไงก้าวชะนีร้องไงชะนีร้องไง
หมดแล้ว
ใช่เหรอ มันร้องงั้นเหรอ
มีนิ้วจะยืดไปแล้วนะ
ไม่ไปเอาไปเก็บ
ไม่ใช
ก้าวเกสเอาไปเก็บ่
ชะนีมันร้อง
ไม่มีป่าด้วยเหรอ
ไปเราจะไปโซนสัตว์กีบกันเลย โอ้โห ตัวป่วน เกตแอนก้าวตัวป่วนสองแสบ นี่นะคะ ธรรมชาติมากๆสวนสัตว์ป่า เขาสน ต้นไม้เยอะมากค่ะเพื่อนๆวันนี้เรามาอากาศดีมาก
ฝนเริ่มมาแล้วมาเร็ว
ใช่สิฟ้าเริ่มร้องทึมฮึม
ฝนเริ่มมาแล้ว
ฝนเริ่มจะมาแล้วอากาศดีมากฝนจะมา เจ้ากวางน้อย
อ๋อมันซีมันเท่นแล้ว
เจ้ากวางน้อยหิวเหรอ ไม่ได้เอาอาหารมาเลย ไว้งวดหน้านะ มา ไปแล้วครับไปแล้วครับ กวางดาวอันนี้กวางดาว ไหนไม่เห็นมีดาวเลยป๋า
เฮ้ยมีฝนแล้วมาแล้ววิว
โอ้โหเยอะแยะเลย นอน กันแบบสบายเลยวันนี้อากาศเย็นด้วย
อุ้ยแม่มันเดินตามแกนะมีแม่
วันนี้อากาศเย็นสบายไง ไม่ร้อนมากเพื่อนมียีราฟด้วยตอนแรกมีอยู่2ตัวตายไปตัวหนึ่งเหลืออยู่ตัวเดียว นี่เพื่อนๆเห็นลิงไหม
มันแยกเที่ยวใส่กันอะ
ลิงลิงลิงวันนั้นน้องก้าวเอากล้วยไปให้มันจับมือน้องก้าว
เฮ้ย มึงขออะไรนักหนา
ลีไม่ฟ้ามือไปกัด
จะขออะไรนักหนาฮะ
ไหนหมีขอนอนอยู่
ขออะไรนักหนา ไม่ให้อ่ะเงินอ่ะ
ก็หมดแล้วนะคะ เราก็ จบทริปการเที่ยวสวนสัตว์เขาสนนะคะเพื่อนๆอยากมาเที่ยวชมก็มาได้นะคะ ทุกวันเสาร์อาทิตย์ นะ เขาเปิดถึง4 โมงเย็นมาได้เลยนะเพื่อนๆบ๊ายบายจ้า